มาอีกหนึ่งเรื่องครับคราวนี้เราจับมาดูความเคลื่อนไหวของท่านนายกคนปัจจุบันอย่างคุณเศรษฐากันบ้างนะครับก็
ค่ะ
ก็คุณเศรษฐาเนี่ยยังมีเรื่องที่ต้องลุ้นนะ
อืม
เดือนหน้า สิบสี่ สิงหาคมนะครับโดยนายกเนี่ยออกมากล่าวขอบคุณที่หลายคนส่งกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ
มั่นใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำงานแบบเต็มที่แล้ว
อืม
เชื่อมั่นเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลมีความมั่นคงแล้วก็หลังหลายคนเนี่ยมีความห่วงว่าการเมืองช่วงสิงหาคมมันจะแบบ มันออกมาแบบไม่พลิกผันนะนะฮะ
ไม่รู้จะยังไงโอ้โหการเมืองบริบทบอกยากอืม
อ่าแล้วก็เจ้าตัวเองก็ปฏิเสธไม่รู้เรื่องของปฏิญญาเขาใหญ่ด้วยนะครับ
จริงๆไม่น่าปฏิเสธไหม เป็นข่าวใหญ่ทั้งบ้านทั้งเมือง
ครับ
ใครๆเขาก็รู้ก็บอกไปแล้ว
ก็ท่านไม่ได้ไปกับเขาไง
ว่าภาพตั้งใจออกขนาดนั้น อ้าว อ้าว คุณเศรษฐา อ้าว ไม่เป็นไรค่อยว่ากัน
ครับ
แต่มีอีกเรื่องนึง คุณผู้ชม ช่วงนี้คุณผู้ชมเข้าไปดูในออนไลน์ หรือว่าในใช้คำว่าทุกแพลตฟอร์มไหมเขาร้องเพลงอะไรกัน
โซเชียลมีเดีย คิดถึงลุงตู่
<laughs> คุณก้องยังร้องได้
อ่า
คุณผู้ชมมันมีปรากฏการณ์นี้
มัน earworm ฮะ earworm
fever อะคิดถึงลุงตู่ประธานมาเลยนะ
ครับ
คิดถึงลุงตู่
อ่าผมก็จำท่อนเนื้อร้องไม่ได้เหมือนกันฮะ
ประมาณเนี้ยจำได้ท่อนเดียวค่ะ
ครับ
กลายเป็นประเด็นเหมือนกันนะ ก็คือคุณนะคะ ท่าน ท่านเศรษฐาเนี่ยก็บอกว่า โอ้ยเป็นธรรมดาแหละ ที่คนจะคิดถึงนะคะ เพราะท่านลุงตู่เนี่ยเป็นนายกมาถึง แปด ปีค่ะ ส่วนทั้งนี้ทั้งนั้นกรณีเรื่องของ ดิจิตอลวอลเล็ต ที่เราจับตาว่าทำไมนายกไม่มาแถลงเอง ท่านก็บอกนะคะว่าดูก่อนแถลงเนี่ยว่าอาจจะเป็นรอบสุดท้ายก็ได้ อาจจะมาแถลงด้วยตนเองค่ะ
ก็ยังไม่แน่ใจเลยนะฮะ
ท่านยังไม่แน่ใจ คุณ คุณก้องคุณก็ไปจับผิดเขา เขาลางเขายังไง
ก็บอก เขาบอกขอดูก่อนแสดงว่าไม่มั่นใจเดี๋ยวว่าจะมาแถลงข่าว
อ๋อ ไม่รู้ อันนี้ต้องกลับไปถาม
ครับ
แต่แน่ๆคุณภูมิธรรมบอกเขาเดี๋ยวเขาแถลงกระทรวงพาณิชย์เดี๋ยวเขาแถลงเองค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ มาดูความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีนะคะ คุณเศรษฐาทวีสินค่ะ ให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมความพร้อมนะคะ กรณีหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะคะ ปม สี่สิบ สว ยื่นคำร้องในการแต่งตั้งกรณีของคุณพิชิตชื่นบาน เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอย่างที่เราทราบแล้วนะคะ สิบสี่ สิงหาเนี่ยค่ะ ว่าจะเป็นยังไงจะออกหัวหรือจะออกก้อย โดยนายกบอกว่ายังไม่ได้เตรียมอะไรเลย ก็เพิ่งทราบเนี่ยแหละ แล้วก็ต้องคอยรับฟังกันครับ ขณะนี้ถือว่าปิดคดีแล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามยังไม่แน่ใจว่าคำแถลงปิดคดีเนี่ยจะเป็นเมื่อไหร่ เข้าใจว่าภายใน เจ็ด วันนะ ส่วนที่หลายคนเนี่ยส่งกำลังใจให้ตนนั้นขอบคุณมากๆเลย ที่ผ่านมาเชื่อว่าทำดีที่สุดแล้ว อ่ะ เพลงมาคิดถึงเพลงเลยนะ
อืม
ทำดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็เข้าใจว่าตอนนี้ส่งข้อมูลไปครบถ้วนทั้งหมดแล้ว แล้วก็เข้าใจว่าอยู่ในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด ไม่อยากพูดแล้วอ่ะ อ่ะ ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของท่านนายกนะคะ
ท่านนายกยังไงก็ยังมั่นใจเหมือนตอนที่พูดแรกๆว่าตรงนี้มันไม่ทำให้ ท่านนายกต้องสะดุดตรงนี้นะคะ
ผมมั่นใจผมจะทำงานเต็มที่ครับ แล้วก็เราก็มีกำลังใจเต็มเปี่ยมในการทำงาน
หลายคนเป็นห่วงว่าหลังจากเดือนมหามงคลผ่านไปแล้วเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยจะมีสถานการณ์การเมืองหลายๆหลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะแต่ท่านยังเชื่อมั่นในพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็เสถียรภาพของรัฐบาล
ก็ผมว่าท่านคงเห็นในภาพที่ผม มีกิจกรรมร่วมกับร่วมหลายคนนะครับวิธีการที่เราพูดจากันมีการพูดคุยกันตลอด นะครับการที่เราเจอกันเยอะในช่วง ช่วงเวลามหามงคลนี้เราก็มีการพูดคุยกันตลอด นะครับการที่ยังดำเนินหน้าไปด้วยไปด้วยดีนะครับอะไรที่ไม่เข้าใจกันก็มีเป็นธรรมดาของการอยู่ร่วมกันนะครับก็เป็นการการแก้ไขปัญหาไป
มีการพูดถึงเรื่องของคุณดาว
มัน มันไม่ผมผมไม่แน่ใจว่าหมายความว่าอะไรนะครับแต่ว่าการที่เอ่อเราก็เข้าใจว่ามีภาพของคุณอนุทิน ภาพของคุณทักษิณซึ่งเป็นผู้นำพรรคพรรคเพื่อไทย ในพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยแล้วก็มี คือเราเรามีมากกว่าเราในเรื่องของทำงานร่วมกันแล้วเราเราเราพูดแล้วเรา เป็นส่วนหนึ่งของสองพรรคที่ทำมาสามร้อยสิบสี่เสียง ซึ่งเราพูดกันตรงนี้ นะครับตรงนี้ผมก็เชื่อมั่นว่าจริงๆแล้วมันมันเรื่องของการไปออกกำลังกายไปตีกอล์ฟอะไรมันธรรมดาอยู่แล้ว สังคมมันเป็นไทยก็เป็นสังคมที่เราคบหาสมาคมกัน ไม่ว่าเป็นนักธุรกิจไม่ว่าเป็นนักการเมืองไม่ว่าเป็นอดีตนักการเมือง
ครับท่านนายกยังตอบคำถามสื่อนะครับเรื่องของกัญชาว่ามีความเห็นต่างกันเนี่ยจะทำให้เกิดความบาดหมางใช่หรือไม่ครับประเด็นนี้ท่านนายกย้ำนะครับว่าส่วนตัวคิดว่าไม่เป็นเช่นนั้นเพราะเราเองนะครับเราก็จะเสนอให้ออกเป็นพระราชบัญญัติและมีการพูดคุยกันก็ขอให้เป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่จะต้องทำงานกันต่อไปคุณเศรษฐายังย้ำนะครับว่ากรณีที่โซเชียลมีเดียครับที่เรียกว่าไปไกลถึงขนาดมีการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีและอดีตนายกรัฐมนตรีกลับมาครับซึ่งประเด็นนี้คุณเศรษฐากล่าวนะครับว่าตนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะนะฮะพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีที่อยู่มาถึงแปดปีและท่านเองก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติหลายอย่างครับก็คงมีคนคิดถึงเป็นเรื่องธรรมดาก็ไม่ได้คิดอะไรครับสำหรับเรื่องของโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตในระยะที่สามนั้นนายกจะเป็นคนแถลงด้วยตัวเองใช่หรือไม่ครับก็ท่านนายกย้ำนะฮะว่าในเรื่องนี้ต้องดูก่อนจริงๆแล้วก็มีหลายเรื่องที่เขาทำกันปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนของกระทรวงการคลังซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาก็เรียกว่ากระทรวงการคลังเป็นผู้รับผิดชอบไปก็สามารถให้ข้อมูลที่แม่นยำและตรงประเด็นไปแล้วนะครับ
อ่าก็ว่าไปดู
ก็ ขอดูก่อน
ขอดูก่อน
ไม่รู้ว่าขอดูเพราะต้องรอวันที่ สิบสี่ สิงหาคมหรือเปล่า
ค่ะ